ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาสัมผัสชีวิตของพี่น้องที่มีอาชีพขับสามล้อรับจ้างนะครับ เดี๋ยวไปพบกับท่านนี้นะครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหนองนาลีนี้เท่าไหร่ครับ
60
60 บาท
จ้า
อ่ะไป เดี๋ยวอุดหนุนแกหน่อยครับอุดหนุนแกหน่อยเดี๋ยวพอไปถึงหนองนาลีผมจะสัมภาษณ์แกสักนิดหนึ่ง
ริมมาเลยเขาเรียกริมบึงนั่นน่ะ
โอ้เขาเรียกริมบึงใช่ไหม
ครับ
โอ้ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้ยินแต่หนองนาลี
<laughs> ออกกับน้องนาลีจริงแต่มันเป็นริมบึง
โอ้เป็นริมบึง โอเคไป เนี่ยเขาจะจอดกันเยอะมากนะครับตรงนี้มีคิวอยู่นะครับมีคิว โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วอันนี้เขาเรียก ไอ้อะไรนะริมบึงเหรอ
ครับริมบึง
แต่เมื่อก่อนจริงๆเขา
ริมบึงของหนองนาลี
อ๋อริมบึงหนองนาลี
ครับ
แม่สุดยอดเลยขับรถ
เอา
มอเตอร์ไซค์รถสามล้อเก่ง
ผมนี่
เดี๋ยวขับมานานหรือยังถามนิดนึง
ก็ตั้งแต่35มันก็เกือบจะ กี่ปีแล้วปีนี้ปี
68
68
โอ้ผมจำไม่ได้แล้วบวกลบคูณหาร
โอ้
เอาเป็นว่าหลายปีละ
ครับหลายปี30ไม่เกือบถึง30ปีอ่ะ เกือบจะถึง30ปีอ่ะ
คือขับสามล้อเครื่องมันอยู่ในสายเลือดแล้วเนาะ
3 ปี ครับครับครับ
มันอยู่ในสายเลือด
อยู่ในสายเลือด
เอาแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
71ปี
สายตายังดีอยู่ใช่ไหม
เป๊ะ
โอ้โหเป๊ะเลยเหรอ
ครับ
เอาแล้วมี โรคประจำตัวอะไรไหมเบาหวาน
ไม่มี
ความดัน
ไม่มี
ไขมัน
ไม่มี
โอ้โหแล้วทำยังไงมันถึง
ก็จนหมอตรวจเบาหวานเจาะเลือดผมนี่8ครั้งที่9นี่บอกเมื่อไหร่ก็จะมีสักที
ว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับ
โอ้ถ้างั้นหมอก็คือขาดไอ้คนไข้ประจำมาดิ
โอ้ย แล้วแต่เขาครับ
เออโอเคโอเคดีแล้วเรามีเคล็ดลับยังไงถึงร่างกายสุขภาพแข็งแรงและไม่มีโรคไม่มีภัยนะ
ครับครับ ก็ผม
เออลองเล่าให้ฟังหน่อย
จะเป็นอาหารแบบไหนมันนี่มันก็ต้องเกี่ยวกับอาหารด้วย
ยกตัวอย่างเช่นที่เราหลีกเลี่ยงอ่ะ
หลีกเลี่ยงก็ไม่อยากให้ถ้าพูดถึงว่าเหล้าไม่อยากให้มันมีความมึนเมาในร่างกายของเราแล้วจะชดใช้ทุกวันทุกวันไป ถ้ามีแต่ความมึนเมานะมันไม่ดีอันตรายกับตัวเอง
แล้วสูบบุหรี่ไหมครับเนี่ย
ไม่สูบ
ไม่สูบไม่ดื่ม
ไม่เอาแล้วมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้อายุมันมากแล้ว
อ้าวโอ้คน
โอ้ยธรรมกรนี่อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คนอย่างนี้มันมีอีกไหมเนี่ย
<laughs> อย่าก็หมอถามผมอีกอะ
โอ้ ทำไมอะ
ว่าข้างที่เก้าเมื่อไหร่ก็จะมีสักที
เอออารมณ์ดีจังเลยอ่ะ
เอาอันนี้ผมตาม
โอ้ เอาแล้วขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีลูกค้าประจำบ้างไหมเนี่ย
ไม่ต้องมี เพราะว่าในคิวแล้วแต่ใครจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่
ไม่ต้องมีไปเรื่อยๆเหรอ เออตอนนี้ขอย้อนถามละ รายได้นิดนึง
ครับ
อย่าว่าละรับละล้วงเลยเนาะ ต่ำสุดนี่เท่าไหร่ครับ
ทุกวันทุกวันที่ผ่านหรือไงหรือว่า
วันหนึ่ง เออไม่ที่ผ่านมาคือที่ต่ำสุดเลยมีวันไหนบ้างที่ต่ำที่สุดเลยอะ
ที่ต่ำสุดก็150
โอ้แต่คงไม่บ่อยนัก
ไม่บ่อย เพราะว่าบางวันนี่ ที่ได้150นี่บางวันนี่เราได้มากขึ้นไปเกือบ2 เท่าตัว
เออ
เพราะว่ามันเป็นคิว
สูงสูงเต็มที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงตามที่ก็750 บาท
โอ้โหเกือบพันแล้วเหรอ
ครับ
เอาแล้วไปไกลสุดนี่ไกลถึงขนาดไหน
ก็ที่ไกลก็ที่ผมบอกไงโน่นเขกใหญ่โน่น
อ๋อ
พิโลก
อ๋อ
ทางใต้นี่ทางไปทางก็หนองไผ่ออกสายใหม่วิเชียรโน่น
โอ้โห
ที่ผมไปอ่ะ
ขับไปเนี่ยนะ
ครับ แล้วเขายังบอกว่า
โอ้ยอมใจเลยยอมใจเลย
เขาก็ ผมก็คิดว่าชีวิตผมมันผ่านอย่างนี้นะดีแล้ว
ครับอันนี้คือเราเข้าคิวกันใช่ไหมเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
อยู่ ครับ เป็นระเบียบ
แล้วทั้งหมดมีเพื่อนสมาชิกสามล้อนี่กี่คนนะ
ในสมาชิกนั้นก็มีมันตก20
20 คัน
เกือบถึง ครับเกือบถึง20
เดี๋ยวย้อนไปเมื่อสมัยปี2535เนี่ยตอนนั้นยังเป็น
อันนั้นผม
สามล้อถีบหรือว่ายังไง
สำล้อถีบก็ผ่านมาแล้วทีนี้มันไม่อยู่สำล้อถีบแล้วทีนี้มันจะก้าว
ถีบ เออเก้าเออ
ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
แล้วก้าวมาเป็นอันนี้เมื่อก่อนแกใช้สามล้อถีบ
เข้ามาเป็นสำล้อเครื่อง
นะสามล้อมาเป็นสามล้อเครื่อง
ครับ
โอ้โห
ทางเขาก็อนุมัติทางเทศบาลทางนั้นเขาก็อนุมัติให้
ให้ใช้อันนี้
ทำไปตาม ประเพณีของเรามันจะก้าวไปเรื่อยๆ
แล้วลูกเต้าเคยห้ามไหมว่าขอไหมบอกไอ้พ่อหยุดได้แล้วแก่แล้วอะไรเงี้ย
เขาไม่ได้บอก
แต่ก็ไม่ห้าม
เขาไม่ห้าม
แล้วแต่เราเขาก็คงจะเห็นว่าสุขภาพร่างกายเรายังไปไหว
ครับ ก็ ที่ชีวิตจิตใจผมเองมันเป็นอย่างนั้น
อ๋ออันนี้ก็คือสรุปแล้วว่าเราหนึ่งมีรายได้ผู้สูงอายุ700แล้วรายได้พิเศษ
เดี๋ยวนี้ 700แต่มันจะถึง800นี่มันก็ยังไม่ถึง
อ่ะ เอารอ80กว่าดิ จะรีบร้อนไปไหน
แล้วแต่ใจ แล้วแต่ครับ
นี่พูดถึงว่าเราเงินเดือนที่เราได้700ตัวเนี้ยแต่ที่ว่าอะไรนะวันนึงบางทีก็ได้ถึง700 700กว่านี่โอ้โห
เอามันเป็นบางวัน
เออคือมันเป็นคือสรุปแล้วว่า
เป็นบางครั้ง
มันเป็นรายได้ที่เราพอใจในสิ่งนี้
เขาก็ครับครับครับ
วันนึงตอนเช้าออกมากี่โมง
ตอนเช้าออกมาก็ตี 3 ตี 4
โอ้ตี 3ตี 4เลยเหรอโอ้โหครับ
ครับ ตอนเช้าผมก็ต้องกินกาแฟกับปาท่องโก๋สำหรับตัวแบบพยุงในตัวเราก่อน
เอาเราไปกินข้าวตอนไหนอะตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้มันก็ยังไม่หิว
ยังไม่หิวโอ้กาแฟไอ้ปลาท่องโกที่ทำเรื่องอ่ะ
ใกล้ๆจะ <laughs> ก็ผมก็กินของผมอย่างนั้นอ่ะ
เออมันเป็น
มันที่นี่มันก็เคยมา
เออมันเป็นความเคยชินนะเนาะ
ครับครับครับความเคยชินความ
โอ้ดีละ
ชำนาญในตัวเองของเรา
อืมอืม
ครับ
อันนี้ผมก็ดีใจที่เราได้มาสัมผัสกับทุกอาชีพ
ครับครับครับ
ทุกอายุอันนี้ก็คืออายุ71แล้วเนาะ
ครับ 71
249
2497
นะ อ่า
2497
ก็กำลังจะ24ไอ้กำลังจะ72ปิมปิมละ ใกล้ๆ <laughs> เออ
ก็จะเดี๋ยวก็ได้800ให้80คน
หูตาดี ฟันฟางดีอะไรดีหมดเลยแล้วก็อารมณ์ดีนี่มันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ครับ ครับมันสิ่งที่
มองโลกในแง่ดี
ครับ
มองอะไรมันก็ดูน่ารักน่าสดใส
ก็ดูน่ารักเราชีวิตของเรามันจะต้องใช้สายตาผ่านแล้วก็มันก็คิดอยู่สมองเราด้วย
ไม่มีมัวไม่มีหมองเลยเลย
ไม่มีไม่อะไรไม่ลุงเด่งโดดเด้อะไรนี่ไม่มี
โอ้โหสุดยอดมาก
ไม่มีไม่มี
นี่ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ผม มา
โอ
พามาทำความรู้จักแก
้มา
วิ่ง วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
บอกชื่อเขาหน่อย
ก็ผมชื่อบุญเกิดบัวจันทร์ครับ
อ่าถ้าอยากจะใช้บริการขอ
เราเป็นตำรวจด้วยพี่น้องผมบัวจันทร์ยังเป็นตำรวจ
งพี่แกนะมาที่หน้าโรงพยาบาลก็เรียกใช้ได้นะครับอารมณ์ดี
ครับ ครับ
สายตาดีขับรถมาแล้วตั้งแต่โอ้โห20-30
สายตาดี
ปีคิดดูเอาโอเคคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ